กินเนี่ยอวบเลยพี่น้อง
อื้อหือ
แซ่บมาพี่น้องมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาค่ะพี่น้องค่ะล่มว่อยว่อยจากกินตำเล็บมือนางนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋านี่ แกมแคบหมูนี่
นี่พี่น้อง คือพี่น้องเบิ่งนี่
ผักพาย
ผักพายครับผักพาย
มาจากแซ่บๆจ้า
คือผักกันพี่น้อง มาแซ่บกันครับผม เอายังล่ะลืมผมเอาไม้มาจัดไปเลย
ไม่ของพี่
อ๋อพี่น้อง ตอนนี้ไงครับ มาเลย
มาจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย
อืม
ตอนนี้ไงจ้ะ
แกะมะพร้าวเลย
อือหือ
อืม
อืม จากเป็นคนที่ไม่ชอบกินเล็บมือนาง กินไปกินมาชอบเฉย หืม
ทีนี้อวบ
อืม
กินเนี่ยอวบเลยพี่น้อง
อือหือ
แซ่บมาพี่น้องมา อืม
สดเอาโลดจ้ะพี่น้อง มีพี่น้องถามว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่เปื่อยว่าซั่น บางคน ต้มแล้วมันเปื่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพิ่นอยากได้แบบ แบบเป็น เป็นไอ้ เป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะ อื้อหือ
ลวกผ้าน้ำร้อนพี่น้อง
ลวกผ่านน้ำร้อน มันจะไม่เละ
ผักชีลาวอ่อนๆ คือมากรอบปน แต่ว่า เรื่องซื้อไม่พอเราเห็นแห
อืม หือ
พอเราคนนี้ก็พอเสียพี่น้อง อืม
อื้อหือ
บ้านอยู่ ก็ใกล้ป่า ลมแห้งลมแห้งนอกบ้านหมู่ แต่ว่า มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง น้ำขางบ้านเนี่ย เฮ็ดสวนผักนะพี่น้องที่ที่ถ่ายรูปพี่น้องให้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
แม่นครับ ช่วงนี้ผักก็งาม เพราะว่า
อืม
มันหน้าหนาวเนาะ ผักสวย
ที่มันกว้างก็เลยได้ปลูกผักหลายแน่พี่น้อง ใส่ที่ดินให้มันเป็นประโยชน์นะครับ
บักฮอบักหุ่งก็ปลูกกินเองจ้ะ
บ่ปล่อยมันหกหลังหลังเปล่านะ
อืม
อืม ร้านสาวเตรียมตัว
ราดไปเลย อืม แซ่บๆ อื้อฮือ
ปาดเนี่ยพี่น้อง <laughs> อืม
อื้อฮือ
อืม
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 ไปไหน เอาไปที่แม่ลูก
น้ำตา
เราก็ออกไปค่ำอีหลีล่ะ ค่ำโพด <chuckles>
มันยากหลายอย่างนี่พี่น้อง เตรียมของแล้วมันสิมา ส่งของใส่กรอก เจียวปลาร้า หลายอย่างแล้วก็ส่วนที่กินคลิปนะครับพี่น้อง
เฮ็ดเองบ่ได้จ้างลูกน้องเนาะ
อืม ได้เพื่อได้เห็นนะครับ
เฮ็ดหลายอย่างจ้ะ อืม
ไส้กรอกแจ่วอ่ะไม่พี่น้องล่ะ ซอยอุดหนุนของผู้หลายเลยครับเด้อ พี่น้องครับ นอนเนาะ เพื่อได้ขายเลี้ยงลูกครับ บ่หาหลายทาง บ่หาหลายอย่าง เงินก็บ่มีเก็บมีกำไว้ให้ลูกเด้เนาะอ้วนเนาะ หาคน พ่อเฒ่า กับแม่ยายมาว่า เฮ็ดงานหน้าเดียว มันสบาย ก็เลยก็เบียกเลยว่า ลองเฮ็ดหลายๆหน้าเบิ่ง มันยากอีหลี
สบายอยู่แต่ว่า มันก็
ต้องอดทน
ไม่พอใช้ ทำงานอย่างเดียว ไหนจะดูแลพ่อแม่ไหนจะดูแลลูก
หลายคนพี่น้อง ดูแลกันไป ตายไปเอาไปนำอะไรหรอก ก่อนเนาะ นำดูแลกันเลยก็ดูแลพี่น้อง ลางคนเมืองเนี้ย ไปหวังเพิ่งลูก ให้ดูแล ผมบอกเลยเลยพี่น้องเด้อ ไม่ต้องหวัง เรื่องราชการ ใจบ่สามารถเลี้ยงได้ลูกใหญ่ขึ้นนะพี่น้อง ก็ที่เลี้ยงเขาบ่ เขาเลี้ยงถือว่าบุญเจ้าของไม่ว่าวัน
อืม
คำไว้ไว้
อืม
ครับเนาะ
เมื่อวาน ข้อยเห็นเจ้าสวน
ฮะ
ในคอมเมนต์ มาบอกให้เบียร์ฟังนะพี่น้อง กินปู แกะปูให้ผัวกินก็บ่ได้เงิดหลาย
อืม
แกะปูให้ผัวกินก็ได้ ก็ไม่ได้ แกะปู เบียร์แกะปูให้หน่อยก็ว่า ผู้หญิงสวยเขาไม่แกะให้ผู้ชายหรอกเพิ่นว่า
มันต้องแก่ให้ให้ผู้ชายมันมา ผัวเมียกันเนาะ ฮักกันแพงกันพี่น้อง
ความหมายคือฉันไม่สวยเหรอ
บ่งามกะยาง
ไม่ใช่ว่าตัวเองสวย
บ่งามกะยางหมู่เจ้างามข่อยก็พอ อืมเมียข่อยเนาะ บอกตรงนี่แหละ บ่อ้อมค้อมเด้ผมเนาะคนตรงๆโลด
มันแปลกมากเลยเหรอ แบบผัวเมียแกะให้กันกิน
ครับเพิ่นว่าเอิ้นป้าป๋าพะนะเพิ่นว่ามีการว่าครับพะนะ มีการว่าได้พะนะ เอ้า เอิ้นมาแต่แรกเนาะ ยามเจ้าฮักกันกับแฟนเจ้าใหม่ๆน่ะ เจ้าก็สิเอิ้นกันดีแต่ว่า ขอโทษเด้อผมเอิ้นตั้งแต่ที่แรกครับผม ลอง
ไม่รู้ ไม่รู้ชีวิตเราเป็นยังไงอะ แล้วมาพูดนู่นพูดนี่ งง งงแฮง
เราเสมอต้นเสมอปลาย
อะ งงละ
อืม อืม อืมอืมจ้า
เอ้าพี่น้องจ๋า ฝากไปขายของจ้ะ เมื่อกี้ที่บอกไปก็ บางคนก็บอกว่าน้องเบียร์ไม่ต้องไปใส่ใจคุณหนุ่ยไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจค่ะทุกคนค่ะ แค่เอามาพูดพอกรุบกริบให้มันมีเรื่องเว้าซื่อๆเนาะค่ะ
เว้า แม่นให้เว้าให้พี่น้องฟังบ่เล่นบ่หัวกัน
ถามว่า ซีเรียสบ่ไม่ได้ซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่าไม่ได้มีผลในชีวิตเบียร์กับหนุ่ยเนาะทุกคนจ๋า เอาละค่ะ โฟกัสทำชีวิตตัวเองให้มันดีนะคะทุกคนค่ะ ใส่ชีวิตให้มีความสุขซะ เจ้าด่าข่อยจะมีความสุขก็บ่เป็นหยังด่าโลดข่อยบ่บ่เครียดดอกเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณนะคะที่เข้ามา ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะทุกคนค่ะ พ้อกันใหม่เมนูหน้ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ